เมตตาโชคลาภความร่มเย็นขอให้จิตตั้งมัน่นผ่องใสพร้อมรับพลังแห่งพระพุทธคุณทุกประการขอให้เสียงสวดนี้นำพาความสว่างความสุขและความสำเร็จจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่านตั้งใจให้มัน่นหายใจลึกๆเบาสบายแล้วสวดพร้อมกันตั้งนโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อระหัตโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะัตโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะัตโตสัมมาสัมพุทธะแล้วสวดคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ไปพร้อมๆกันด้วยจิตศรัทธานะโมพุทธายะสวดสามถึงเก้าจบนะโมพุทธายะ ข้าพระเจ้าขอน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณอันประเสริฐยิ่งขอบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองนำทางชีวิตให้พบแต่ความดีความเจริญขอให้จิตใจสงบนุ่มนวลมีปัญญาพบหนทางที่ถูกต้องในทุกการตัดสินใจนะโมพุทธทายะขอให้พลังพระพุทธคุณชำระความทุกข์ ความหม่นหมองขจัดเคราะหร้ายอุปสรรคโรคภัยเปลี่ยนความมืดให้เป็นแสงสว่างเปลี่ยนความติดขัดให้กลายเป็นความสำเร็จนะโมพุทธทายะขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์นี้นำพาความสุขความสมหวังเข้าสู่ใจของข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่านตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้และตลอดไป ขออำนาจพระพุทธคุณแห่งพระเจ้าห้าพระองค์จงคุ้มครองท่านผู้สวดให้มีความสุขความปลอดภัยความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้มีผู้สนับสนุนชี้แนะและเอ็นดูเมตตาให้การเงินคล่องตัวมีโชคลาภตามสมควรแก่บุญ